รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ The Gadget Studio นะครับ รายการที่จะมาอัปเดตเทคโนโลยีล้ำๆ
ค่ะ
gadget โดนๆนะครับ รับรองครับคุณผู้ชมดูรายการนี้ไม่ตกเทรนด์แน่นอนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
คอนเทนต์รายการนะคะยังอัดแน่นไปด้วย gadget ต่างๆเหมือนเดิมค่ะ
อืม ใช่ครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีต่างๆรวมไปถึงเทคนิคที่นำมาฝากกันด้วยค่ะ
ช่วงแรกนะช่วง Trendy นะครับ เป็น
ค่ะ
เรื่องราวของกระแสตอนนี้นะครับ เรียกว่าเป็นคลิก
อืม
wearable
wearable device
ค่ะ
device นั่นเองนะฮะอุปกรณ์ไอทีหรือ
ค่ะ
gadget ต่างๆ ก็จะสามารถสวมใส่ได้
ใช่แล้ว
มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างที่เห็นมีแว่น
ค่ะ
มี vivo fit มีอะไรต่างๆนานาเนาะ
ใช
ใช่ค่ะซึ่งในวันนี้นะคะเป็น
่
gadget ที่ใกล้ตัวพี่แซนมากค่ะ ใกล้ตา
ใช่
ค่ะ
ด้วยค่ะ ไม่ใช่ใกล้ตัวอย่างเดียว
จริง
เออ
<laughs> เป็นแว่น Google Glass นั่นเองค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
คือปกติแล้วเนี่ยเราก็จะใส่แว่นสายตาอย่างพี่แซน หรือว่าบางทีเนี่ย
ครับ
อืม
ก็จะเป็นแว่นกันแดดต่างๆ
อืม
ค่ะ
มันก็ดูแบบธรรมดา เฮ้ย basic เฮ้ยไม่เก๋
อืม
เฮ้ยไม่น่าสนใจ
อืม
ดูไม่ in trend
ถูกต้องนะตอนนี้ Google ค่ะ เขาทำเป็น Google Glass กันแล้วค่ะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งเขาเอา Oakley กับ Ray-Ban มาออกแบบให้ด้วยค่ะพี่เก่ง
อืม
ใช่แล้ว แต่ต้องย้อนกลับไปถึงตัว Google Glass ก่อนนะคะจริงๆ
ค่ะ
ครับ
เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นโปรเจกต์มาจากโปรเจกต์ Glass ของทาง Google ซึ่ง
อืม
ค่ะ
คิดมาตั้งแต่ปี 2011
อืม
ต่อเรื่องมาจนถึงปี
จ้ะ
2012 ที่แนะนำให้เราเริ่มรู้จักกันเนี่ยนะคะ
อืม
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเป็น prototype ก็ส่งให้พวกนักพัฒนาหรือว่า Developer เนี่ยได้ลองใช้กันไปลอง
อืม
ค่ะ
ใช้กันมา แล้วก็มีการปรับปรุงแก้ไข เพิ่มเติมเขียนแอปพลิเคชันลงไปจนตอนนี้เนี่ยเริ่มออกมาเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น
อืม
ซึ่ง
อืม
ถูกต้อง
เขาก็บอกว่าจะเปิดขายกันในปีนี้
อืม
นะคะ ยังไงก็ต้องคอยติดตามกัน
อืม
แต่ว่าความ
ครับ
ใช่ค่ะ
น่าสนใจอยู่ที่เจ้าตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้หลากหลายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์
ค่ะ
อืม
สามารถสั่งโทรได้เลยอย่างนี้
อื
อืม
ม
เวลานั่งๆอยู่โอ้อยากเล่นเกมไม่จะทำไงเอียงหัวเลยอย่างนี้
เออเอียงหัว
อืม
ก็เล่นเกมได้
หรือว่าบางทีพี่ใส่แล้วพี่มองเราปุ๊บข้อมูลของเราว่าเราเคยทำ
ยังค่ะพี่ อันนั้นดูเป็นแบบ
<laughs> อันนั้นดูเป็น
หนัง spy
อ้าวใครจะไปรู้
พี่แซน
เกินไป
ใครจะไปรู้
เป็นพี่แซนจิตสัมผัสไปเลยทีเดียว
ไม่แต่บอกว่าอาจจะเป็นไปได้นะ
อืม
อ่า
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าทางกรมตำรวจของต่าง
ค่ะ
ใช่
ประเทศ หรือว่ากรมทหาร
ลิงก์
หรือว่าทางการแพทย์ก็เริ่มมีการเอา
อืม
Glass เนี่ยไปประยุกต์ใช้งานกันแล้ว โดยเขาได้มีการเขียนตัวแอปพลิเคชันขึ้นมาใหม่
อืม
ครับ
ค่ะ
สำหรับการใช้งานเฉพาะทางโดยเฉพาะด้วย
ใช่
ก็ไม่แน่วันหนึ่งเราอาจจะแบบเดินเจอหน้ากันเบอร์โทรขึ้นมาเลยอย่างนี้ไม่ต้องขอ
ใช่ คือบางคนอาจจะแบบเฮ้ย
อ๋อ
สบาย
จำไม่ได้คนนี้ชื่ออะไรไอ้นี่ขึ้นมาก่อนเลยฮะ
ชื่ออะไรเด้งชื่อ
อ่
ปั๊บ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 
เบอร์โทร
า
เคยเป็นพิธีกรรายการ
ข้อความวันเกิด
The Gadget Studio เมื่อปี
สองคนนี้ไปไกลมากแล้วจริงๆ
เดี๋ยวนะคะขึ้นชีวประวัติขนาดนี้เนี่ยน่ากลัวเหมือนกันนะ
เออ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
เออนะนี่ก็คือเรื่องล้ำๆของ Google Glass ก่อนหน้านี้ต้องพูดว่า Google Glass เขาก็ทำกรอบแว่นของตัวเองเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ครับ
คือหลายๆคนบอกว่าเอ้ยทำมาเป็นตัวแว่นแล้วอะแล้วคนที่แบบสายตาสั้นทำยังไง
อืม
ค่ะ
อืม
เขาก็เลยบอกว่าตอนแรกเลยเนี่ยเขาบอกว่าก็ใส่แว่นสายตาแล้วก็เอา
อืม
อืม
Glass ใส่ทับ
อืม
ปรากฏว่ามันก็ไม่สบายเพราะเหมือนใส่
มันเวิ้น
อืม
แว่นสองอันถูกไหมคะ
เวอร์ ใช่มันเวิ้นเวอร์วุ่นวาย
อืม
ฉะนั้นเขาก็เลยจับมือกับ Oakley กับ Ray-Ban ไงคะแล้วก็มาออก่แบบให้มันดูแบบมีสไตล์มากขึ้น
ใช
มีอะไรนะ
นั่นเอง
ใช่
ฮะ
สไตล์อย่า
สไตล์โอเค
<laughs> เป็นให้มีสไตล์มากขึ้นทำให้เวลาเราใส่เนี่ย มันจะดูไม่เป็นมนุษย์ไอทีมากเกินไปเพราะบางทีจะ
เออ
เออ
แบบ เฮ้ย เธอแบบด็อกเตอร์แบบมาจากคอมพิวเตอร์หรือเปล่า อะไรอย่างนี้อืม
คือต้องเข้าใจว่าคนไอทีอ่ะออกแบบมันก็เป็นไอทีเนอะ
ค่ะ ใช
ใช่ใช่
ป้า
่
ใช่
มันอาจจะดูแบบไม่เป็น fashionista
ไม่แฟชั่นอืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอได้สองเจ้าดีเข้ามาช่วยเดี๋ยวเราลองไปดูนะคะว่ารูปแบบของแว่น
เออ
Google Glass ที่บอกว่าล้ำแล้วก็มีสไตล์จะออกมาเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
Google Glass นั้นเป็นแว่นตาที่ Google ผนึกเทคโนโลยี AR หรือการจำลองภาพเสมือนจริงมาไว้ในแว่นไฮเทค ผู้สวมใส่แว่นออนไลน์ที่เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ไอทีพกพาอย่างสมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ต ก็จะสามารถมองภาพเสมือนจริงผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ควบคู่ไปกับทัศนียภาพที่เกิดขึ้นจริงในเวลานั้นได้ค่ะ ตัวแว่นสามารถรองรับคำสั่งเสียง ทำให้ผู้ใช้สามารถออกคำสั่งสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตได้ โดยไม่ต้องเอื้อมมือไปแตะหน้าจอ ขณะเดียวกันก็สามารถถ่ายภาพดิจิทัล โดยที่ตากล้องไม่ต้องยกมือขึ้นเล็งอีกต่อไปค่ะ และในปีนี้ถือว่าอุปกรณ์สวมใส่กับร่างกายจะเน้นความเป็นแฟชั่นมากขึ้น เพื่อเจาะตลาดกลุ่มผู้ใช้ทั่วๆไป ทาง Google จึงได้เซ็นสัญญากับ Luxottica บริษัทแม่ของผู้ผลิตแว่นตาแฟชั่นชื่อดังอย่าง Ray-Ban และ Oakley ในการพัฒนา Google Glass คอลเลกชันใหม่ล่าสุด ซึ่งนี่เป็นอีกก้าวในการผลักดันแว่นอัจฉริยะไปสู่ตลาดผู้บริโภค การร่วมมือกันระหว่าง 2 บริษัทนั้นจะเริ่มตั้งแต่การออกแบบพัฒนา การผลิต และวิศวกรรมของ Google Glass เพื่อให้คอมพิวเตอร์ที่สวมใส่บนหน้ามีความเป็นแฟชั่นมากยิ่งขึ้น เป้าหมายของการร่วมมือครั้งนี้นะคะ ก็คือการสร้างดีไซน์ที่ครอบคลุม ระหว่างสินค้าที่มีความเป็นแฟชั่น และไลฟ์สไตล์สูง แต่ก็ไม่ทิ้งนวัตกรรมความไฮเทคของ Google Glass ค่ะ
เจ๋งมาก ๆ เลยทีเดียวแหละค่ะ และต้องบอกเลยนะคะ
ค่ะ
อยากจะได้
ว่าเจ้า Google Glass Explorer Edition เนี่ย มันมีข้อดีอย่างหนึ่งที่นิวชอบมากค่ะ
อืม จ้ะ
อืม
ซึ่งนิวเนี่ยเป็นคนมีปัญหากับสันจมูกค่ะ ต้องบอกเลยว่ามันสามารถ
จมูกโด่งไป
แบนไปค่ะ จะโด่งเข้าข้างในหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ
<laughs> ไม่มันโด่งกับโด่งอยู่ข้างในหรือเปล่าลูก
ก็ต้องบอก โด่งเข้าข้างใน คือปกติคนอื่นแล้วเป็นอย่างนี้เขาจะเข้าอย่างนี้
อ่า เจะ ไม่ใช่ละ
มีปัญหาอะไรกับตัวเองด้วยซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าสามารถปรับตรงขาจมูกให้เข้ากับสแปนหน้าของเราได้ค่ะ
ค่ะ มัน
เป็นอีก
เออ
จะแบบได้นิดนึงนิดนึงอะไรอย่างงี้นะคะ
หนึ่งอย่าง ถูกต้องค่ะและอีก
กระชับกระชับได้
ถูกต้องค่ะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะ
ค่ะ
ก็คือสามารถแชร์ข้อมูลค่ะ หรือว่าเชื่อมต่อข้อมูล
อืม
ผ่านทาง Google Drive ได้ด้วย
ได้ครับอืม
อืมนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง gadget ที่ล้ำๆนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจก็เตรียมรอซื้อได้
อืม
ถูกต้อง
นะคะ
อืม
ค่ะ
ไม่รู้จะขายในไทยหรือเปล่าแต่รับรองถ้ามาขายในไทยนี่เสร็จเลยหนึ่ง
อืม เสร็จแน่นอนนะครับพี่อยากได้มาก
เสร็จเลยหนึ่ง <laughs> และสองสามตามไปค่ะ
สองสามนี่ต้องของเงินพี่แซนแล้วนะคะ
ใช่แล้วที่มันเจ๋งก็คืออย่างนี้ฮะมันคือมีแฟชั่นเข้ามาเกี่ยวข้องเป็น
ใช่แล้ว ค่ะ
อ่
อืม
Ray-Ban เป็นอะไรอย่างเงี้ย
า
Oakley นะฮะแล้วก็เชื่อว่าในอนาคตอาจจะมี
ค่ะ
แบรนด์ชั้นนำของการออกแบบแว่นตาเยอะๆแบบนี้นะฮะก็คือเข้ามาจับมือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
อ่า
ใช่แล้ว
ทำให้มี Google Glass แบบใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นเนาะ
ค่ะ แล้วลองคิดดูเปลี่ยนกรอบได้นะ คือเราไม่ต้องเปลี่ยนตัว
อืม
glass เปลี่ยนแต่ตัวกรอบ ราคาก็อาจจะถูกลงนิดนึง
ใช่
นี
อาจจะแบบ
เออ
่
ว่าทำให้เรารู้สึกว่าใส่เลนส์แว่นสายตาอยู่เดี๋ยวก็แบบว่าเปลี่ยนเป็นเลนส์แบบว่ากันแดดอะไรแบบเนี้ย
อืม
ใช่
ต้อง
fashionista ตัวจริงต้องใช้อย่าง
ใช่
ใช่แล้วนะ
เงี้ย
ครับ
คะสำหรับตอนนี้นิว่านะคะ เรามากินหมูกระทะกันดีกว่าค่ะมาแล้ว
ยังค่ะลูก
ไม่ใช่ค่ะ
กลับขึ้นมานั่งบนเก้าอี้เดี๋ยวนิวทำอะไรอ่ะ
อันนี้คือตัวต่อไปที่เราจะ
อันนี้คือเตาหมูกระทะ
นำเสนอใช่ไหม
ไม่ใช่นี่คือของเล่นแมวไงจำไม่ได้หรอบอกมากี่ครั้งแล้ว
อ้าว เหรอ อ๋อ มากกระทะร้อนไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่
เฮ้ยบ้ามันคือเขียงไม่ใช่เหรอ
ที่ออกกำลังกาย
เดี๋ยวหยุดหยุดหยุดทุกคนคะหยุดหยุดหยุดเอาจริงๆเอาจริงๆ
เอ
เออเราเคยดูไปแล้ว
คือก่อนหน้านี้เราเคยรีวิวไปแล้วนะคะ
อืม
แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยมันคือ
ค่ะ
iRobot Roomba
รุมบ้า
หน้าที่ของมันก็คือกวาดใช่ไหมกวาด
อืม ใช่
ใช่
กวาดกวาดตัวนี้ไม่ใช่ค่ะ
แล้วค่ะ
เปลี่ยนรุ่นเป็น iRobot
อืม
กูบ้า
สกูบ้า
Scuba
อืม
450
มันเอาไว้
สำหรับเจ้าตัวนี้
ยังไงฮะถู
ถูค่ะ
ตัวก่อนนั่นคือเอาไว้กวาดบ้านนะครับก็จะมีความพิเศษ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือสามารถจะพ่นน้ำได้แล้วก็คือใช้ในการถูบ้านนั่นเองนะครับใช้งาน
ใช
ถูกต้อง
ร่
่
ค่ะ
วมกันนะครับ
นอกจากนี้มันยังมีตัวเซ็นเซอร์ด้วย เหมือนตัว Roomba เลย คือพอชนอะไรเนี่ย มันก็จะทำการเหวี่ยงตัวกลับ
ถอยออกมาเอง
อืม
แล้วก็ชาร์จตัวเองได้อะไรแบบนี้นะคะ
เลย ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยเก่งว่ามันต้องซื้อ2ตัวป่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าไว้ถูตัวนึง
ไว้ถูกับไว้กวาด
ตัวหนึ่งกวาดแล้วตัวหนึ่งถูอะไรเงี้ย
ถูก
จ้ะ
แล้วก็เดินชนกันไปกันมาทั้งวัน
ต้อง
ใช่เหรอ
นิวว่านะคะก่อนที่สองคนนี้จะไปไกลมากกว่านี้รวมถึงนิวด้วยนะคะเราว่าไปชมดีกว่าค่ะว่าเจ้าตัวนี้ทำงานยังไงกันบ้างค่ะ
ค่ะ
จ้า
iRobot รุ่น Scuba 450 หุ่นยนต์ทำความสะอาดขัดพื้นรุ่นใหม่จาก iRobot ได้พัฒนาขึ้นอีกระดับเพื่อตอบโจทย์การทำความสะอาดให้คุณมั่นใจถึงประสิทธิภาพการทำงานและผลลัพธ์ที่ได้ เตรียมพบกับเทคโนโลยีสุดล้ำกับหุ่นยนต์ทำความสะอาดอัจฉริยะจาก iRobot รุ่น Scuba 450 กันค่ะ มีความฉลาดสามารถประมวลผลได้มากกว่า 64 ครั้งต่อวินาที สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ถึง 99.3% สามารถทำความสะอาดพื้นที่ได้มากถึง 28 ตารางเมตร iRobot รุ่น Scuba 450 มีเซ็นเซอร์ป้องกันการตกบันได มีระบบเซ็นเซอร์บริเวณการชน จึงทำให้ชนเฟอร์นิเจอร์หรือกำแพงอย่างบางเบา มีถังแยกน้ำสะอาดและน้ำสกปรกออกจากกัน สามารถทำความสะอาดได้ดีทุกพื้นผิวยกเว้นไม้ลามิเนตค่ะ
เนี่ยแหละค่ะก็คือ iRobot รุ่นใหม่เอาไว้สำหรับ
ค่ะ
ครับ
ถูพื้นโดยเฉพาะ
นี่
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าข้อดีของเจ้าตัวนี้นะคะ คือสามารถกำจัดเชื้อโรคได้ถึง 99.3% ค่ะ
อือหือ้ละเอียดมากนะครับ
โอ โห เจ๋งมากๆ
เหมาะ
แล้วก็ทำความ
นะคะ
สำหรับคนแบบเป็นพวกภูมิแพ้อะไรอย่างงี้ด้วยนะ
สะอาดเรียกว่า ใช่แล้วก็คือมีพื้นที่ในการทำความสะอาดประมาณ28ตารางเมตร
อืม อ
อ๋อ ก็คือถ้าเกิดืใคร
อ่า
ม
อยู่แบบห้องนอนห้องนึง
ที่กว้างไปก็อาจจะไม่ได้
มันเหนื่อยเกินไปค่ะพี่มันเดินจนเหนื่อยเกินไป
หรือต้องย้ายเข้าไปในอีก
เปรียบประหนึ่งมนุษย์เลย
ประมาณนั้น
โซนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะคงจะได้ประมาณนั้นนะคะที่สำคัญค่ะเขายังมีเซ็นเซอร์อย่างที่พี่เก่งบอกไปค่ะ
นะคะ
อืม
ว่าสามารถป้องกันตัวเองจากการกระแทกได้
เออ
พอนางเข้าไปใกล้แล้วก็จะถอยออกหรือว่าชนอาจจะชนเบาๆ
ถอยออก กระเด้งตัวออกมาได้
ถูกต้องค่ะและนอกจากนั้นนะคะเขาสามารถแยกเป็นน้ำที่สกปรกกับน้ำสะอาด
อ๋
แยกน้ำได้
ได้
อ
เป็นอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ห้องของเราเนี่ยสะอาดอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้นะคะ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ
ใช่แล้ว โอเคเอาละแม่ช่วงแรกของเรานะครับเรียกว่าผ่านพ้นไปแล้วแต่ว่าตอนนี้พักกันสักครู่ก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงที่2ช่วงเทคโนโลยีครับ
ค่ะ
นับจากแหล่งวัตถุดิบ อีกหนึ่งแห่งการคัดสรรคุณภาพ ด้วยการใส่ใจในการผลิต ทุกความมุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อเป็นอันดับหนึ่งของโลก TUF บริษัทคนไทย เจ้าของแบรนด์อาหารทะเลและทูน่าชั้นนำ Seafood CTUF
รวบรวมสุดยอดคอลเลกชันเทคนิคการถ่ายภาพฉบับสมบูรณ์แบบ ในรูปแบบดิจิตอลครั้งแรกจากนิตยสาร Digital Camera กับโปรโมชั่นพิเศษพิเศษ สามารถซื้อหนังสือในเครือ Pen Publishing ได้แล้วที่ www.ookbee.com หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Ookbee หรือ AIS Bookstore ได้ทั้งบน iOS และ Android ค่ะ
นับจากแหล่งวัตถุดิบ อีกหนึ่งแห่งการคัดสรรคุณภาพ ด้วยการใส่ใจในการผลิต ทุกความมุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อเป็นอันดับหนึ่งของโลก TUF บริษัทคนไทย เจ้าของแบรนด์อาหารทะเลและทูน่าชั้นนำ Seafood CTUF
กลับเข้าสู่รายการ The Gadget Studio นะครับในช่วงที่2นะครับช่วงเทคโนโลยีครับ วันนี้เราจะมีเทคโนโลยีล้ำๆโดนๆอะไรมาฝากกันครับ
ค่ะ
ก็ไม่รู้สินะก็สองคนก็แบบไม่ต้องอิจฉาอะไรเลยค่ะพอดีแบบว่าได้ไปงานแบบ
อะไรอ่ะ
จริงเหรอ
มหกรรมเครื่องเสียงระดับ high-end หรือว่าระดับโลกเลยทีเดียวค่ะ
นี่ไปมาแล้วเหรอ
ไปมาแล้วค่ะ
ทำไมไม่ชวน
ไม่บอกค่ะถ้าไปนิวไปคนเดียวก็ดูเก๋กว่าดิคะ
ว้
มันคืองานอะไร
งานอะไร
มัน
มันคืองาน
ยังไงคะคุณ
คืองาน
อะไร
น้อง
BAV High End Show 2014 นั่นเองค่ะซึ่ง
ค่ะ
ครับ
ในงานนะคะจะมีเครื่องเสียงต่างๆ ค่ะที่เรียกได้ว่าเป็นระดับ
ครับ
High End
จ้ะ
คือที่ไปฟังมาเนี่ยคือเสียงแบบละเอียดมาก คือฟังอ่ะมันจะได้อารมณ์ของนักร้องแบบชัดมากเลยค่ะ
อืม อืม
ฉะนั้นนะคะพี่เก่ง
คือ
อิจฉาไหมคะดูนะ
เริ่มจะตาร้อนแต่เรื่องนี้ต้องเชื่อน้องเพราะว่าน้องเขาเป็นคนร้องเพลง
ค่ะ
เรื่องเพลงเรื่องอะไรเงี้ยเขาหู
เออต้องให้เข
ค่ะ
เทพต้องให้เขาไปฟังไม่เป็นไรค่ะเราไม่อิจฉานะคะแต่เราจะขอส่งเข้าช่วงด้วยความตาร้อนนะคะขอเชิญชมงาน
าต้องให้เขา
BAV High End Show 2014 ค่ะ
ครับ
ตามมาเลยค่ะ ในวันนี้นะคะนี่มีเหมือนกันที่งาน BAV High End Show 2014 เป็นมหกรรมเครื่องเสียงสุดล้ำแห่งปีเลยทีเดียว ในงานนี้นะคะจัดขึ้นมาเป็นครั้งที่ 4 แล้วล่ะค่ะ แน่นอนนะคะว่าในงานจะต้องมีเครื่องเสียงสุดล้ำที่เรียกได้ว่าเป็นระดับโลกกันเลยทีเดียวค่ะ ฟังแบบนี้แล้วนะคุณผู้ชมหลายๆ คนก็คงจะอยากทราบแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าเครื่องเสียงระดับ High End เนี่ยมันจะเป็นยังไง ฟังแล้วเนี่ยจะเคลิ้มไปถึงไหนนะคะ ต้องรอติดตามกันค่ะ ไปชมบรรยากาศงานกันเลยค่ะ เครื่องเสียงแต่ละตัวในงานนี้นะคะ เรียกได้ว่าแต่ละตัวเนี่ยมีความสามารถที่สุดยอดมากๆ แต่ว่ายังมีอีกหนึ่งตัวที่เป็นไฮไลท์ประจำงานนี้นะคะ ที่เรียกได้ว่าจะมาเปิดตัวที่นี่เลย หน้าตาของเขาจะเป็นยังไงนะคะ ไปชมดีกว่าค่ะ
Central Marketing Group ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์เครื่องเสียง และลำโพงชื่อดังจากต่างประเทศ ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ลำโพงซีรีส์ล่าสุดจาก Tannoy รุ่น Pretis Go Reference ลำโพงจากเมืองผู้ดีอังกฤษ และชุดเครื่องเล่นระดับ High End จากประเทศญี่ปุ่น แบรนด์ Esoteric โดยภายในงานนะคะมีการพูดคุยเกี่ยวกับลำโพงในซีรีส์ Go Reference โดยมิสเตอร์มาตินผู้บริหารจาก Tannoy และทุกคนภายในงานยังได้ร่วมพิสูจน์พลังเสียงแห่งคุณภาพ จากลำโพงและชุดเครื่องเล่นระดับ High-End ชุดนี้อีกด้วยค่ะ
และนี่นะคะคือไฮไลท์ประจำงานนี้นั่นเองค่ะ เป็นเครื่องเสียงและลำโพง high-end ระดับโลกเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่ฟังแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณภาพเสียง หรือว่าวัสดุนวัตกรรม เทคโนโลยีการผลิตต่างๆนะคะ เรียกได้ว่าเจ๋งสุดๆเลยเลยค่ะและทั้งหมดในงานนี้นะคะเป็นบรรยากาศที่น่าสนใจมากๆค่ะไม่ว่าจะเป็น accessory ต่างๆนะคะ รวมไปถึงลำโพง แล้วก็เครื่องเสียงที่นำมาฝากกันด้วยค่ะ หวังว่าคงจะประทับใจกันนะคะ ส่วนพี่เก่งกับพี่แซนไม่ต้องอิจฉานะคะ ของฝากก็ไม่มีมีแต่ภาพมาฝากนี่เลยค่ะสำหรับตอนนี้นะคะส่งไปที่สตูก่อนเลยค่ะ
แหมงานนี้น้องดิวจัดเต็มมากทั้งเครื่อง
อืม
ต้องค่ะ
เสียงทั้งลำโพงบอกเลยเจ๊ไม่อิจฉาค่ะ
แม่
ทำไมไม่อิจฉาล่ะคะหนูต้องการให้เจ๊อิจฉา
เจ๊ไม่อิจฉาค่ะ
อ๋อไม่อิจฉา
น้ำเสียงดูไม่ใช่นะครับ
ไม่อิจฉาค่ะ
โอเคน้ำเสียงหนูว่า
เป็นนางเอก
อ๋อนางเอกเหรอคะ
เป็นนางเอกไม่อิจฉา
หน้าตาไม่ใช่ skill เมื่อกี้แบบว่าดูหนูจะโดนกลืนกินเข้าไปแล้ว
ดูกัดจิกมาก
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยไปสัมผัสมาแล้วเป็น
เออเออเออยังไง
อืม
ยังไงบ้าง
ครับ
เจ้า Tannoy กับ Esoteric นะคะสองยี่ห้อนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ที่ชั้นนำอยู่แล้วสำหรับใครที่ทำงานเกี่ยวกับวงการเพลง
อืม
โดยเฉพาะพวกห้องอัดต่างๆ
ครับ จ้ะ
ค่ะ
Tannoy เนี่ยไม่พลาดเลยค่ะ เพราะว่าเสียงของเขาเนี่ยจะละเอียดมากๆได้ยินแม้กระทั่งลมหายใจเบาๆ
อืม อ
ฮะ
หรือว่าเสียงกีตาร์ที่แบบ
ืม
lead โอ้โห คือแบบมันละเอียดจนแบบ
ครับ
ฟังแล้วนี่เหมือนเข้าไปอยู่ในโลกนั้นเลยจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
เคลิ้มประมาณนั้นนะคะ
อืม
ถูกต้องค่ะ ถ้าใครอยากได้ก็ต้องตามมากันเอาเองนะคะ
สุดยอดสุดยอด
ก็ไม่ต้องอิจฉา
อ่าฮะ
แต่เขาบอกว่างานนี้จัดทุกปีเพราะฉะนั้นปีนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ไปไม่เป็นไรปีหน้านะ
ใช่
ค่ะ
คะช่วงต้นปีป่ะคะ
สำหรับคน ใช่ฮะคนที่เป็นคอหนัง
อืม
คอเพลงหรือว่าชื่นชอบเครื่องเสียงนะครับก็ต้อง
ค่ะ
อืม
ติดตามนะครับงานนี้จะจัดทุกปีนะครับปีนี้ใครพลาดไปไม่เป็นไรเนาะ
ค่ะ
รอปีหน้าละครับก็ต้องขอขอบคุณน้องนิวมากนะครับที่ไปเอานวัตกรรมดีๆเทคโนโลยีเจ๋งๆแบบนี้มาฝากกันนะครับแต่ว่า
ถูกต้องค่ะ ได้ค่ะ ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
ยังไม่หมดใช่ไหม
ค่ะ
ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ค่ะเพราะว่ายังมีอีกหนึ่งเรื่องราวของรถซึ่งต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนบอกว่าโอ๊ยบางทีฝนก็ตกมากเกินไปรถเนี่ยเพิ่ง
อืม ค่ะ
อืม
ล้างมาพอออกมาจากคาแคร์นั่นแหละเละจ้ะ
อืม
เออ
ใช่ เป็นปัญหาที่น่าเบื่อมากนะคะ กับการที่เราขับรถเข้าไปสวยๆ
จริง
แล้วก็ล้างรถ
จะ
อ่ะฮะ
เออรถสวยนะ ดูใหม่เชียว
ครับ
สักพักเลี้ยวออกมาป่าฝนตกคืออะไร
ขับออกมา ฟู คืออะไรคะ
<laughs> เละทั้งคันค่ะพี่แซน
เออ ตอนนี้มีนวัตกรรมใหม่แล้ว
ใช่
จาก
อืม
ค่ะ
รถนะฮะค่ายนิสสันนั่นเองนะฮะ
อืม
ใช
เรียกว่าเป็นนวัตกรรมที่ทำให้รถเนี่ยมันเรียก
่
self cleaning
ค่ะ
นะครับสีของเขาเนี่ยจะถูกเคลือบด้วยเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีอะไรนะฮะ
ค่ะ เป็นสารตัวใหม่นะคะซึ่งสารตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าพอเคลือบลงไปแล้วจะทำให้รถเนี่ยสะอาดอยู่ตลอดเวลา
อืม อืม ใช่
อืม
ไม่ว่าจะโดนโคลนโดนน้ำโดนอะไรก็แล้วแต่ไม่เป็นปัญหาต่อไปนี้เราจะไม่ต้องล้างรถอีกต่อไป
โคลน น้ำ มันคล้ายๆอะไรอะใบบัว
ค่ะอ๋อ
ประมาณอย่างนั้น
ที่
ที่มัน
ที่แบบ
แบบว่ามัน
จะแบบมีขนๆใช่ไหม
น้ำเลอะแล้วไม่เป็นอะไร
เลอะแล้วมันจะกลิ้งคือเหมือนกับว่ามันไม่เกาะ
กลิ้ง
อืม
ใช่
อยู่บนสีรถนะครับ
นะคะแต่ถ้าเกิดอยากรู้ว่าเจ้าเทคโนโลยีนี้เป็นยังไงแล้วต่อไปนี้
อืม
car care จะอยู่ยังไงแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ
อืม
ครับ
รถเลอะปัญหานี้เชื่อว่าน่าจะเป็นปัญหาที่หลายคนเคยเจอเสมอมาค่ะ บางคนบ่นเอาว่าฟ้าฝนเทวดาไม่เป็นใจ แต่ต่อไปนี้เรื่องแบบนี้จะไม่มีเกิดขึ้น คุณจะไม่บ่นฟ้าฝนเมื่อรถที่คุณรักสามารถล้างตัวเองได้ นี่ไม่ใช่เรื่องตลกอีกต่อไปนะคะ แต่เป็นแนวคิดในการค้นคว้าหาอะไรใหม่ๆของนิสสัน เมื่อนิสสันพบว่าปัญหาคนใช้รถที่สำคัญส่วนหนึ่งมาจากการที่รถของพวกเขาเลอะจากการใช้งานสมบุกสมบัน และพวกเขากำลังทำให้มันง่ายขึ้น โดยที่เด็กล้างรถอาจจะตกงานไปเลยก็ได้ค่ะ ซึ่งแนวคิดใหม่ของนิสสันถูกทำให้เป็นจริงด้วยสารพิเศษที่เรียกว่า Ultra Every Dry ซึ่งใช้ในการเคลือบอีกทีหลังกระบวนการพ่นสีตามปกติ โดยมันเป็นสารที่มาจากผลิตภัณฑ์นาโนทำให้คราบฝุ่นฝน หรือแม้กระทั่งโคลนตมก็ไม่สามารถเกาะพื้นผิวของแลกเกอร์ได้ โดยเพียงแค่พ่นเจ้าสารที่ว่านี้ลงไป รถของคุณก็แทบจะสะอาดเหมือนใหม่ตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ และตอนนี้ศูนย์พัฒนาเทคโนโลยีของนิสสันในยุโรปได้ทำการทดลองโดยทำการปิดฝากระโปรงรถข้างหนึ่งด้วยพลาสติกที่ใช้การพ่นแบบธรรมดา และอีกด้านหนึ่งมาพร้อมสารนาโนที่เคลือบเพิ่มเติมอีกขั้น เพื่อทดสอบผลลัพธ์ที่แตกต่างกันของการใช้สารนาโน กับการไม่ได้ใช้สารนาโน ซึ่งนิสสันนะคะได้กล่าวไว้ว่าเทคโนโลยีของสารนาโน Ultra Every Dry ช่วยให้คราบต่างๆ จะไม่เป็นอุปสรรคของรถคุณอีกต่อไป ไม่ว่าจะฝุ่นฝนหรือโคลน นอกจากนี้แล้วมันยังทำให้น้ำไม่สามารถจับตัวบนสีรถได้อีก และไม่ก่อให้เกิดคราบบนฝากระโปรงรถของคุณอีกต่อไปได้เลยละค่ะ
เนี่ยแหละค่ะเทคโนโลยี
อืม
Ultra Ever Dry ของทางนิสสันนะคะซึ่งเขาบอกว่าพอเคลือบลงไปแล้วเนี่ยน้ำก็ไม่เกาะฝุ่นก็
จ้ะ
อืม
อืม
ไม่จับโคลนก็ไม่เลอะมันเลิศจริงๆ
นะ
ใช่ค่ะดีมากๆเลยนะคะนิวเนี่ยอยากได้มากๆเลยทีเดียวล่ะ
สบายเลย ครับ
ขี้เกียจล้างรถ
ค่ะ ถูกต้องค่ะมันเป็นสิ่งที่ทุกคนก็รู้สึกเพียงแต่ไม่พูดใช่ไหมคะนิวรู้หรอกค่ะ
<laughs> นั่นไง
<laughs> แต่ว่าก็ต้องคอยติดตามนะครับว่าเจ้าเทคโนโลยี
<laughs> ค่ะ
Self Cleaning Car ของค่ายนิสสันนะครับจะออกมาเมื่อไหร่นะครับรับรอง
ค่ะ ใช่แล้ว
ออกมาแล้วแล้วแหมร้านล้างรถก็ต้องมี
มีการกระทบ
มีหนาวกันบ้างละนะ
หนาว
กระเทือน
<chuckles>
ฉะนั้นต้องแอบกระซิบไว้ก่อนว่าอย่าเพิ่งดีใจสำหรับพวกเราที่ไม่อยากล้างรถกันเพราะว่าตอนนี้เขายังไม่มาขายแบบตลาดทั่วไป
เออ ใช่ครับ
ใช่แล้วค่ะ
ก็ต้องติดตามกันว่าจะขายเมื่อไหร่นะคะ
ครับ
ใช่ค่ะนี่ก็คือเทคโนโลยีที่เอามาฝากกันในช่วงนี้แต่เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ายังมีช่วงของเทคนิครออยู่
จ้ะ
นับจากแหล่งวัตถุดิบ อีกหนึ่งแห่งการคัดสรรคุณภาพ ด้วยการใส่ใจในการผลิต ทุกความมุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อเป็นอันดับหนึ่งของโลก TUF บริษัทคนไทย เจ้าของแบรนด์อาหารทะเลและทูน่าชั้นนำ Seafood CTUF นับจากแหล่งวัตถุดิบ อีกหนึ่งแห่งการคัดสรรคุณภาพ ด้วยการใส่ใจในการผลิต ทุกความมุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อเป็นอันดับหนึ่งของโลก TUF บริษัทคนไทย เจ้าของแบรนด์อาหารทะเลและทูน่าชั้นนำ Seafood CTUF
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะกับ The Gadget Studio ค่ะในช่วงนี้เป็นช่วงเทคนิค
ครับ
ใช่แล้วสำหรับช่วง
ใครที่ชื่น
ค่ะ
นี้มีอะไรบ้างคะ
ชอบกล้องใครที่ชื่นชอบเรียกว่าอุปกรณ์มือถืออะไรพวกนี้นะครับต้องห้ามพลาดช่วงนี้เลยนะครับ
อืม
วันนี้ครับมานำเสนอในเรื่องของเจ้ากล้อง Nikon DF นั่นเองนะครับเป็นกล้อง
ใช่ค่ะ
DSLR นะครับเป็นกล้องรุ่นใหญ่หน่อยนะฮะแต่ว่าเป็น
อืม
full frame ด้วยนะครับแล้วก็เอาใจคนที่ชื่นชอบแนวดีไซน์แบบเรโทรนั่นเอง
นี
โอ้โหเห่มาะกับพี่แซนเลยนะ
มาแบบนี้แล้วใช่และ
นะ
retro คือสมัยก่อนสมัยก่อนก็
ใช่ใช่
อ่า
คือ
พี่แซน
มีความคลาสสิกมีความ
อ๋อ
อ๋
คลาสสิก
อ๋ออ๋อคลาสสิก
พูดให้มันดูแบบเป็นอย่างนั้นไปอย่างเงี้ย
อ โอเคสำหรับคนคลาสสิกอย่างพี่แซนนะคะหรือว่าจะเป็นวัยรุ่นที่ชอบความคลาสสิกก็ได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไปชมดีกว่าค่ะว่าเจ้ากล้อง Nikon DF จะทำงานยังไงกันบ้างค่ะ
อ่า
กล้อง Nikon DF คือการรวมตัวเอาดีไซน์ที่โดดเด่นจากกล้องยุคฟิล์มในตระกูล F อันโด่งดังของ Nikon มาผสมผสานกับเทคโนโลยีทันสมัยในยุคดิจิทัล โดย Nikon เรียกกล้องรุ่นนี้ว่า Digital Fusion อันเป็นที่มาของชื่อรุ่นนั่นคือ Nikon DF กล้องดิจิตอล SLR แบบ Full Frame รุ่นล่าสุด ผสานการทำงานระบบกลไกในการควบคุมแป้นหมุนที่ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วทันใจ เข้ากับความสามารถในการสร้างสรรค์ภาพถ่ายคุณภาพสูง ภายใต้ระดับความไวแสงที่หลากหลายในกล้อง Nikon แบบ Full Frame ที่เล็กและเบาที่สุด เพื่อความสะดวกสบายในการพกพา บอดี้กล้อง DF ทำจากแมกนีเซียมอลลอยจึงมีความแข็งแกร่งทนทานต่อทุกสภาวะอากาศ แป้นกลไกควบคุมทำด้วยโลหะขนาดใหญ่ ด้านบนของตัวกล้องช่วยให้การปรับค่าต่างๆ ทนทานต่อทุกสภาวะอากาศ แป้นกลไกควบคุมทำด้วยโลหะขนาดใหญ่ด้านบนของตัวกล้อง ช่วยให้การปรับตั้งค่าต่างๆ สะดวกรวดเร็ว ผู้ใช้นะคะสามารถสร้างสรรค์ภาพได้อย่างใจนึก ปรับตั้งค่าด้วยกลไกแบบปรับหมุนของ Nikon DF ช่วยให้ผู้ใช้มองเห็นการปรับตั้งค่าต่างๆ อย่างชัดเจน ได้แก่ค่าความไวแสง ความไวชัตเตอร์ และค่าการชดเชยแสง จึงถ่ายภาพได้อย่างมั่นใจ รวมไปถึงความสามารถในการปรับเปลี่ยนค่าการทำงานต่างๆ ได้ตลอดเวลา แม้กล้องจะปิดอยู่ก็ตามค่ะ กล้องดิจิตอล Nikon DF มาพร้อมกับเซ็นเซอร์รับภาพ FX Format CMOS ความละเอียด 16.2 ล้านพิกเซล และระบบประมวลผลภาพ EXPEED 3 ทำให้กล้อง Nikon รุ่น DF สามารถสร้างสรรค์ภาพที่มีคุณภาพสูง ภายใต้สภาวะแสงที่หลากหลาย รองรับระดับความไวแสงได้ตั้งแต่ ISO 100 ไปจนถึง ISO 2,800 และยังสามารถรองรับช่วงขยายเพิ่มเติม ตั้งแต่ iOS 50 ไปจนถึง iOS 248,000 หากผู้ใช้นะคะต้องการกล้อง Nikon DF ช่วยให้ผู้ใช้หลุดพ้นจากข้อจำกัดเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นเวลา สถานที่ หรือสภาวะแสงแบบใด ก็ตอบสนองจินตนาการและเปิดโอกาสให้ผู้ใช้ สร้างสรรค์ภาพถ่ายได้อย่างอิสระ กล้อง Nikon DF ใช้งานได้กับเลนส์ Nikon ทุกรุ่น รวมถึงเลนส์ถ่ายภาพนิ่ง และใช้งานได้อย่างสมบูรณ์กับระบบแฟลช อุปกรณ์ไร้สาย อุปกรณ์ GPS และ HDMI ดังนั้นกล้อง Nikon DF จึงเปิดโลกใหม่แห่งการสำรวจอย่างแท้จริงเลยล่ะค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Nikon DF กล้องตัวนี้เขาบอกว่ามาพร้อมกับนิยามว่าเป็นของเล่นคนรวยแบบว่า
ค่ะ อืม
เออ
rich man toy อะไรอย่างงี้นะ
นี
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าช่างภาพทุกคนเนี่ยทวินหามาก
่
เออไม่ทราบว่าสนนราคาประมาณเท่าไหร่นะคะน้องนิว
อืม ราคาก็เบาๆค่ะประมาณ เกือบแสนบาทค่ะเรียกได้ว่าหนูทำงาน15ปีถึงจะซื้อได้ตัวหนึ่ง
โอเค โอ้โหไม่ขนาดนั้น
ไม่คือบอกแล้วไงเป็นของเล่นคนรวยนะค
จะแต่เรีย
ถูกต้อง
ะ
กว่าราคาประมาณนี้แต่ว่าเทคโนโลยีที่ได้ไปนะครับ
ค่ะ คุ้มค่าค่ะ
คุ้มค่านะอืม
ใช่แล้วและใครนะคะอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะเข้าไปที่
ค่ะ
www.nikon.co.th นั่นเองค่ะ
จ้า
ใช่แล้วค่ะนี่ก็คือเรื่องราวที่เราเอามานำเสนอกันในช่วงนี้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากติดตามเพิ่มเติมเรายังมี
ครับ
อืม
ช่องทางใน YouTube ด้วยใช่ไหมคะที่ให้ดูรีรันกัน
ค่ะ
ใช่ครับผมก็ search เข้าไปเลยนะฮะ The Gadget Studio นะครับ
ใช่แล้วค่ะรวมถึงติดตามพวกเราทาง Facebook ก็ได้เนาะ
ใช่
ค่ะ
ใช่
facebook.com/t3thailand นะครับ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆด้วยนะคะ Chrisman Flagship Store ค่ะลาดพร้าว
จ้ะ
90 นั่นเองค่ะ
ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะอย่าลืมกลับมาพบกับพวกเราทั้ง3คนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีค่
ะ
สวัสดีครับ
ะ